ธรรมเนียมประเพณีวิธีการหรือวันฉลองของมนุษย์ปุถุชน มันจึงจำเป็นต้องมีเพื่อทำให้ชีวิตนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ แต่ถ้าสำหรับอริยชนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องอาศัย เพราะว่าถึงจะมีวันดีหรือไม่มีวันดีอย่างไรอริยชนก็ยังเดินหน้าต่อไปไม่หยุดอยู่ดี แต่บุตุชนนั้นต้องอาศัยวันดีเวลาดีเดือนดีปีดีนาทีดีจึงจะทำดี ตัวอย่างเช่น คนจะถือกันว่าเอาละวันนี้เป็นวันดีแล้วนะเราจะออกจากบ้าน วันนี้เป็นเวลาดีแล้วนะเราจะลงทุนทำการค้า โอกาสนี้เป็นโอกาสดีแล้วนะเราจะต้องไปพูดไปคุยธุระสำคัญ การนี้เป็นการดีแล้วนะเราจึงจะมาคิดทำพูดในสิ่งที่เป็นเรื่องมีสาระ แสดงว่าบุตุชนยังอาศัยวันเวลานาทีเดือนปีและกาลสมัยแต่อริยชนเขาดีทุกนาทีเดือนปีกาลสมัย ดังนั้นบุตุชนอาศัยเวลาทำดีอาศัยการทำดีอาศัยนาทีทำดีอาศัยสมัยทำดี หรืออาศัยจารีตประเพณีทำดีก็ไม่อัปรีอะไร ดีกว่าประเภทที่เวลาก็ไม่ดีนาทีก็ไม่เอา ชั่วโมงก็ไม่ดี บางทีก็ไม่ทำดีนานๆทำทีไม่ได้ทำดีทีๆไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าบุตุชนอัปรี อย่างนั้นไม่มีสิทธิ์จะได้ดี วิธีที่จะรักษาความรักให้ยาวนานและรักกันจริงก็คือผู้หญิงต้องดูความชั่วของผู้ชายให้เจอ ผู้ชายต้องมองเห็นความไม่ดีของผู้หญิงให้เห็นให้มีให้เจอ แล้วเมื่อเห็นความชั่วของกันและกันแล้วยอมรับกันได้ ยอมรับในความไม่ดีของกันและกันได้ถือว่าคุณรักกันจริง10 ปี 10 ชาติคุณก็จะอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าเราเห็นแต่ความดีแล้วยอมรับแต่ความดีแต่เมื่อไรที่เราแสดงความชั่วออกมา เขารับไม่ได้เรารับเขาไม่ได้สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้รักกันจริงเพราะงั้นวิธีที่จะรักทำให้เกิดความรักกันจริงๆก็คือบอกกันเลยว่าฉันมีนิสัยไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ผมมีนิสัยไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้นะคุณรับได้ไหมถ้ารับได้โอเคคบกันแต่ถ้ารับไม่ได้แสดงว่าเขาไม่รักเราเราก็ไม่ได้รักเขา เราเพียงแค่คบกันเป็นเพื่อนเฉยๆแค่นั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรจบลูก รูปลักษณ์ถ้าฟ้าศักดิ์สิทธิ์จริงน้ำมีอิทธิฤทธิ์จริงดินมีพลานุภาพจริง เพราะว่านกที่บินบนฟ้าปลาที่อยู่บนน้ำ สัตว์ที่อยู่บนดินมันคงไม่ทุกข์ป่านนี้เป็นแน่ เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์อานุภาพและมีพลังมันไม่ใช่อยู่ที่ฟ้าดินน้ำ แต่มันอยู่กับใคร มันอยู่กับคุณอยู่กับสัตว์ที่อยู่บนดินอยู่กับนกที่บินบนอากาศอยู่กับปลาที่ ว่ายในน้ำถ้ามันว่ายไม่ดีมันก็ต้องไปเจอตะข่ายเจอรอบเจอทราย นกบินไม่ดีก็ต้องไปชนเผาชนต้นไม้ตายหรือไม่ก็ไปชนลูกกระสุนตาย สัตว์ยืนอยู่บนแผ่นดินไม่ดีสุดท้ายก็ต้องล้ม แล้วก็ดาวดิ้นตาย เพราะฉะนั้น ความศักดิ์สิทธิ์มีตบะมีพลังไม่ใช่อยู่ที่ฟ้าดินน้ำแต่มันอยู่ที่ตัวคุณคุณทำได้ในตัวคุณเอง